สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเอฟซีที่รักสุผู้สุคนผู้เป็นเจ้าของประเทศครับ ปะกันแหมแล้ว ปะกัน มื้อนี้ตรงกับแลงของวันจันทร์ที่ 11 เดือนตุลานะครับ 11 ตุลา <laughs> อิ้วอุ้มยังครับ มื้อนี้พาพี่น้องป้องปายมาเบิ่งการตัดปลีกล้วยอีกแบบหนึ่ง อันนี้เห็นอยู่ในยูทูบครับ จากอิสราเอลครับ ของอิสราเอลเขาเจ้าแนะนำวิธีตัดปลีกล้วยว่าซั่นว่า ตัด ลองตัดไปเบิ่ง คือตัดท้ายปีไหมครับ เฮาบ่ได้หัก ไอ้หักขั่ว หักขวนมันเลยไหม ปกติแล้วคนไทยเฮาสิหักขวนนะครับ คือหมายความว่าหักขวนคือหักหม่องนี้นะครับ หักหม่องนี้เลย หวีสุดท้ายนั่นว่าประมาณจะคืบหนึ่ง แล้วก็มาหักถิ่มหักออก หรือว่ามีตัดก็ได้ แต่ผัดเบิ่งในยูทูบอิสราเอลผัดเล่นแบบนี้ครับ บราซิลก็คือกันครับ เขาเจ้าก็ว่ามันดีดีแหละครับ แต่ว่าผู้เฮาบอกกันว่าบ่ทันกล้าลอง ก็เลยเอาบ่เป็นหยัง ก็เลยทดสอบอยู่ห้าเครือครับ ทดสอบเบิ่ง ก็บ่เป็นหยัง เสียก็บ่เป็นหยังนะ มันกล้วยเฮาเองดอก <laughs> ก็เลยทดสอบไป เขาเจ้าว่าเฮ็ดแบบนี้แฮ่งสิหน่วย แฮ่งสิหน่วยใหญ่ ว่าซั่นว่า หน่วยใหญ่นี่ เต้าหวีก็มีแค่ห้าหวีคือเก่า แต่ว่าหน่วยสิใหญ่ขึ้น ก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่อาหารของมันคือปุ๋ยคือเก่าล่ะครับ คือปุ๋ยถ้าเฮาให้ปุ๋ยดี ให้ปุ๋ยงาม ให้ปุ๋ยถืกจังหวะ ให้ปุ๋ยเหมาะสม ก็เขาก็น่าสิหน่วยใหญ่ครับ อันนี้นี่อีกต้นหนึ่ง ก็ทดสอบเบิ่ง เขาก็ตัดถิ่ม เดี๋ยวให้มันติดตกลงมา มันก็ติดบานของมันออกมาเรื่อยๆครับ บานมาเรื่อย บานมาเรื่อยจนฮอดหม่องนี้เอง กับบ่รู้ว่ามื้อนั้นฟังบ่ทันว่าเพราะอะไรเขาจึงให้ตัดแบบนี้ครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งมาใหม่ เขาให้พี่น้องฟัง อันนี้ก็เป็นทดสอบให้เบิ่งนะครับเนาะ เฮาก็ทดสอบระบบการตัดปลีกล้วยไหมครับ ให้กล้วย ให้อาหารที่มันเหลืออยู่ ให้ไปเลี้ยงหน่วยกล้วย หน่วยกล้วยสิได้งามครับ โอ้ อันนี้ต้องตัดง่านี้ออกแล้วครับนี่ มันไปค้ำหน่วยกล้วยครับ มันเห็นว่าเฮาต้องตัดง่ากล้วย บ่ให้ไปค้ำหน่วยกล้วย เพราะฉะนั้นหวีมันสิบ่งาม หวีมันสิเบี้ยว หวีมันสิเบี้ยวครับ มันสิงอไปทั่ว มันสิงอไปทั่ว อันนี้ก็ออกอีกมากครับ ค้ำก็บ่ทัน ต้นหนึ่งอยู่ไสแล้วบ้างหันครับ แทงกิโลนี่ แทงไว้อีกแล้วนี่ ค้ำบ่ทันเลย นี่ครับ เมื่อใบมันบัง ใบมันบังครับ ประมาณ 50 กว่าเครือแล้วครับ 50 กว่าเครือ เครือละห้าหวี <laughs> เอาคูณลงไป 5 5 25 200 205 225 หวีครับ อันสิ กะสิบ่ขายดอกเนาะ กะสิให้พี่น้องเอาเงินมาแลกเอาครับ บ่ซื้อบ่ขายครับ ให้มาแลกกันเอา เอาเงินมาแลก <laughs> <laughs> อิ้วเพราะว่าถ้าว่าขายแล้ว YouTube อัน Facebook เขาเพิ่นสิบล็อกแหม เฮาต้องเอาเงินมาแลกเอา เศรษฐกิจเฮาแบบโบราณโบราณนะครับ แลกกันอยู่แลกกันกินว่าซั่นนะครับเนาะ นี่อีกก็ออกมาแล้วครับ เฮาค้ำตอกว่าหั่น สวดหมู่ลูกออกมา ตีผ้าหญ้าอยู่ ติดตามต่อไปด้วยครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ ฝนก็มืดมาทางพู้นแล้วครับ ก็จะได้หนีฝนอีกแล้ว มื้อนี้เข้าสวนได้ 15 นาทีครับ ฝนมา ย้านฝน บ่ย้านดอกครับ ย้านหำเปียกซื่อๆ ฝนบ่ย้าน ย้านแต่หำเปียก สิฟ้าวกลับไปก่อนครับ พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ